งัว
อ
ห้ามงัวค่ะลูก ค่อยมางัวนี่ดิ่งกระดิ่งมา ค่อยมางัว
คนช่วงยามลำให้ดำหน้าสิคนช่วงขี้นวดลายแท้บ่สิ
งัว
เอ่อสิมีหลายอยู่ช่วงนี้
<laughs> คนช่วงขี้อยากนวดลายแท้บ่
แม่น
เออยันว่ามันนั่นนะ
งัวมา
ปวดเส้นปวดเอว
แน่
แข้งขา
เออ
แต่ก็
มันมี
มาเอา
คุณย่าเพิ่น
ไว้เบาให้เอา ไหนลูก
เอาไหม นุ่มเอาไหมเอาซื้อนุ่มไหม
เอาไว้
อาจะเอาให้เรา แล้วอันนั้น พี่น้องเนาะ สบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเนาะ เบิดสมองสุบนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยคนนึง พบพ่อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงชัยใจเกินร้อยเพียงเนาะ อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเช่นเก่าเช่นเดิม เช่นเก่าเช่นเคยเนาะเพียงเนาะ อยู่ทางบ้านทางเฮือนของอ่าบ่าวสิง อ่า ส่งผัวเมียพี่น้องเนาะโมเมนต์บ่าวสิงผมยาวแล้วเนาะพี่น้อง บ่าวสิงสองผัวเมียตาบอดพี่น้องเนาะอยู่หิมป่าหิมดอนคือกันเราก็ได้ อืม บ่ได้เข้ามาทางนี้แต่หล่นเติบแล้วนะพี่น้อง อ่าเนาะเป่าเป็นไปเราอยู่ กันสองเมียแล้ว อ่าสามทั้งลูกน้อยพี่น้องเนาะ เวียนเข้ามาทางนี้ เฮ็ดอันนี้ก็เพิ่นว่าสิมุงนี่ก็บ่ได้มุงเลยพี่น้อง เอ้าไอ้สิง
สบายดี
โดย
สบายดี
อ่าเตอ มามื้อนี้คนน้อยตื่นมื้อนี้เนาะ
แม่นดิ้นผู้เดียว
เน้นผู้เดียว
โดย
บ่มีหมู่เนาะ
แม่น
มีหมู่งอมแงม
โดย
อืม ย่านบ่เมื่อกี้นี่ ย่านบ่
ยาน
บ่เคยเห็นคนป่าเฮ้ย <laughs> เออ
เอาลูก
เออ เราบ่เคยเห็นเนาะ
โดย
มามามาตะกี้ก็มีแต่นอนมีแต่นอนสองเทื่อ สองเทื่อเข้ามามีแต่นอนคือย่านนะอยากย่านนะเบิ่ง บ่ย่านก็อย่าลูกบ่ย่านก็อย่า <laughs> ผมเพิ่นตั้งบ่ยาวบ่คือว่าแนวใดมาแต่
บ่ยาวตัดอีก
อืม
ตัดมันใหญ่ไว้
อืม
เอาลูกเอาลูกเอาลูกจัง มันบ่เอาละมันบ่เอาละ
บ่เอาดอกบ่เอาดอก เจ้าอย่าดื้อเด้อ เจ้าอย่าดื้อเด้อ อืม
ที่หมอให้มาเลยขอหมอเลย
เอออย่าเผาอย่าอย่าเผากินนมนะอย่าเผากินได้อย่ากินนมนะอย่าเผากินเด้อ เผากินเด้อว่าถ่ายคลิปอยู่เด้อ ย่านเนาะ
เลย
มันบ่
อยากกินนม
เคยเห็น
กินลูก
เออไปเบื้องนั่นก็ได้ อืม อืม ฝนตกบ่ทางนี้เช้านี่บ่สิคือดินได้
ตกแต่เมื่อคืนนี้
บ่
แม่น
โอ้ ตกเมื่อคืนนี้
แม่น
นี่หมอมา
อืม
ตกบาง ลองสิบโมง
ทางน้องแล้วเข้าแล้วบ่ทางน้อง
ยังบ่มีหัวหน้ามันฝนบ่ได้ตกเฮิงเติบเลย
เออ
ดำนาได้สี่ห้าไร่หนึ่ง
แต่ก็คล้องเนื้อทันไง
ฮะ
คล้องอยู่ทันไง
<laughs>
อันนี้เด้มันสิมา
เพิ่นดำอยู่บ่
ดำพระจุบดำ
อืม เป็นอะไรใช่กูมือนี่มีคนเข้ามาหาอยู่บ่
อ่าสองสามมื้อคือบ่เจิดเข้ามาหา
บ่
แม่น
โอ้ เพิ่นมาจากคน
ผู้เดียวเพิ่น
อืม
มากับตู้ไพ่เด้เห็นบ่ในคลิป
ตุพายเข้ามานี่บ่
แม่นมานำกันกับเพิ่นนั่นแหละ
บ่
แม่น
โอ
เพิ่น้เพิ่นเพิ่นบ่ฮู้มาเพิ่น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 
ครั้งแรกมาครั้งแรกครั้ง
เขามา
อ่ะตุพายเรายังอยู่บ้านนี่บ่คุมื้อ
ไปแล้ว
ไปแล้วอ่ะ
ไต่แล้ว
มึงไต
น้องใต้อีกเด้
แม่น
แม่น
เออ เราลงไปเฮ็ดหยังยามนี่
แม่นเก่าแล้วมาแม่นเก่าไปขึ้นมา
ทั่ว ไปเก็บยังเก็บเพบ่
อืม
มันว่าสิ
หาไปมื้อใดเราไป หลายมื้อแล้วบ่
ลายมือแล้ว
เอ
เอามือแล้ว
อ แต่อันฮอด ยามนั้นน่ะขึ้นมาอีกเนาะ
แม่นเลือดเก่าไปขึ้นมาเราสิถามเพิ่นเลือดเก่าสิมาว่ะอ๋อเขาไปเดินลิ้น
อืม
พ่อไป
ตู้พายบ่ค่อยอยู่บ่ค่อยอยู่บ้านตู้พายเนาะ
แม่น
บ่ค่อยอยู่บ้าน
อยู่บ่ค่อยอยู่บ้านไปเด้อเลย
ไปเลย ไปบ่หยุดนะ
อืม ไปหาเงินไปทำงานตลอดได้ตู้พายนี่
เออซั่นว่า ไปตามประสาเพิ่นคนเฒ่าแหละ
อืม โอ้เฒ่าผู้บางคนก็บ่ได้อยากเฮ็ดเวียกได้ส่ำเราน่ะ
เออ
มีน้อยคนได้ส่ำเรายังเฮ็ดเวียกอยู่
มีน้อยมีน้อย
น้อยแฮง คือเราได้เฮ็ดไอ้เฮ็ดเวียกตลอด
เพิ่นให้ออกฮ้อนหูว่ะ
อืม
จามเมื่อเช้านี้มันออกหอนหูอ่ะ
บ่
โดย
โอ
มันหล้อกคนเข้ามาอลิแม่นอลิ
เนาะ
มันจามเมื่อเช้านี้
คือ คือแม่นแท้บ่สิง
จังว่าแล้ว
แต่ละเทื่อนี่คือ
แต่
เว้า
แต่เทื่อแต่เทื่อบ่มีบ่ผิดนะถือปั๊บมันถือ
คำสิ บ่
เพิ่นเพิ่
ปั๊บ
เออ
นจาม เพิ่นจามแล้วแม่นผู้แม่แม่นแค่เพิ่นเข้ามาหา
ต้องมีคนเข้ามาโลดเนาะ
โดย
แต่ละเทื่อเนาะ
แม่น จามมานี่เราได้มีมันหลอกเข้ามาหา
อืม โอ้
แม่นเลย
<laughs>
จาม
เขาบ่าวลาวบ่ได้เข้ามาบ่ช่วง
ยังบ่เห็น
ยังบ่เห็นเพิ่นมาใด
อืมปก
ไปเพิ่น ไป
ปกติเราสิมาตลอดเนาะ
จักเพิ่นคาเวียกหลาย
อืม
ผู้ที่จะมอไปมาค่อยๆมอลูก
อยู่ผู้เดียวเด่นม่อมแง้มแน่ติลูกก็ติ
แม่น
เออ อยู่ผู้เดียวเนาะบ่มีหมู่เด็กน้อยบ่มีหมู่
แม่
เที่ยงใกล้นี่ก็บ่มีเด็กน้อยบ่จำเพิ่น
มีแต่เพิ่นเขา ตีเพิ่น
อ
ตบหัวเพิ่น
เขาตีมันบ่ลงบ่ลง
ืม อืม เท่าใหญ่กว่านี้จักหน่อยพุ่นแน่เนาะ
แม่น
โดย
พอกาว่านั่นน่ะมันจังนั่นอันนี้มันยัง เด็กน้อยมันยังหักษากันบ่กุ้ม
โดย
ระวังยันได้ลงน้ำลงนองหั้นแหละ
แม่นแล้วฮักษาแต่นี่แหละ น้องก็ไก่น้องมาเมื่อกี้
ลงน้ำลงนองเนาะโอ้ยพอแห้งแน่บ่ฮู้แหละ
แล้วก็ง่วงนี่ว่าละ นี่มอมา เรียกมอมา ค่อยมาง่วง อือฮึ
บ่ได้ไปนวดมื้อนี้ติ
บ่ได้ไป หลายมื้อหลายวันละ
หลายมื้อหลายวันแล้ว
แม่น
เอ
เรียกมอ
อ
ห้ามง่วงค่ะลูก ค่อยมาง่วงนี่ดิ่งกระดิ่งมา ค่อยมาง่วง
คนช่วงยามลำไห้ลำหน้าสิคนช่วงที่นวดลายแท้บ่สิ
นี่มอ
เอ่อสิมีหลายอยู่ช่วงนี้
<laughs> คนช่วงที่อยากนวดลายแท้บ่
แม่น
เออยันว่ามันนั่นนะ
ง่วงมา
ปวดเส้นปวดเอว
แน่
แข้งขา
เออ
แต่ก็
มันมีส่วนน้อยดอกคนอยากบีบฮะ
เออ
แต่ก็ไม่แต่เราให้ย่างเข้ามา
มีอยู่บ่แบบว่า บีบแล้วรุ่นยางบ่ได้ก็มีอยู่บ่
บ่มีดอก บ่เคยมีดอกแต่บ่บ่เคยมันมันผ่านแล้วมันผ่านแล้ว
<laughs>
มันผ่านแล้ว
ยันว่ายันว่าถึกเอ็นแบบบีบแล้วยางบ่ได้
แต่ละโอ้โหคนโอ้โหจุดมันก็เจ็บคือเก่าแล้ว
บ่
จะนึกสิเว้าแล้วตอนนี้
อืม
อย่ากินนะลูก
แต่ว่าคนบ่บ่เรียน
อ่า
นี่นี่หม้อ
หั้นนะ
อืม
เป็นไปได้อยู่ตัวนี้
โอ้คือว่าชุมเจ้าไปนวดนี่ไปเฮียนครั้งแน่บ่
แม่
ไปเรียนจบ หลักสูตรเลยนะ
โอ้ เรียนจบหลักสูตรมาเลย
แม่น
อืม อืมอืมอืม
ชื่อน้อยมาก่อน
ฮะ
ชื่อยังวะ
ข่อยบ่
ดู
เอาบ่จื้อบ่
โหไม่ชื่อเลย
ยันว่าจื้อเสียงปะ
เรื่องแหละ
เออ
โดนแหละ
บ่เวียง
เออ
อืมโดย อืม
เรียง
ยันว่าอัน นวดแบบว่าเฮาเฮาอันนั้น
หน้าก็ได้ทั้งหมด
พากันนวดได้ซื่อฮะ ยันว่าแบบว่าพากันนวดได้ซื่อคิดว่าบ่ได้แม่นเฮียนเฮียนติ
เฮียนได้
เห็นเบิด
เออ
ต้องเฮียนต้องบ่คำบ่เฮียนบ่เป็นได้นะ
นวดนี่
แม่น
เอ
ต้องได้เฮียน
อ บ่
แม่น
โอ้ เวลาเข้าไปในบ้านนี่ก็ไปหาถามหารอถามนวดนี่บ่
บ่แล้วตามเขา
เขาบอกบ่
เขาบอกเขาเอิ้น
เขาเอิ้นเขาเห็นเขาเอิ้น
เขาโทรมาบ่
เขาโทรหานี่แหละก็
เขาโทรถึงเจ้าคือสิฮู้จักปุ่มหับปุ่มหยัง
จื้อจุดมัน
อืมข้างนั่นข้างนี้นะบ่
แม่น
มีอยู่บัตรกดผิดกะ
มีอยู่บางเทื่อ
<laughs>
บางเทื่อใจให้จะวางถิ่มบ่ได้
อืม กดบ่ถึงเนาะ
แม่น
อืม
หนึ่งผู้เดียว
เล่นผู้เดียวบ่ม่วนแน่เนาะ
อืม
อืม
แม่แม่อยู่เหรอ
อืม
รับแล้วก็ เอิ้นกัน
เพิ่นมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะเขาบ่บ่มาเด่นนำบ่เด็กน้อย บ่มีเด็กน้อยบ่
อืม
มีลูกเขาก็ใหญ่ละลูกใหญ่ละ
อืม
ห้าปีละ
มีแต่เทงหลุมแล้วมาเลี้ยง
โอ้
ช่างมาเลี้ยง
ต้องค่ำต้องคืนยุงบ่หลายบ่อยู่ไกลป่าแบบ
อ๋อสำแมงเพิ่งอยู่ฮะ
บ่
แม่น
อืม
กลางมุ้งก็ยังบ่อยู่นะกลางมุ้งฮะ
บ่
แม่น
พากันนอนอยู่นี่บ่ตอนคืนนอนตัวนอกนี่บ่
นอนนอกอยู่ในมันร้อน
อืม
อันนี้ก็ร้อนกันเด้อมีแตะวีเล็กน้อยบ่มีนอนบ่หลับเพิ่นให้
มันสิไคกว่าอยู่ในเนาะ
ใครก็อยู่ใน
อืม ถ้าฝนตกไคอยู่ดอกช่วงนี้มัน มันแดดพิลึกก็ดีฝนบ่ตกเลย
คนเมื่อคืนก็ตกนี่เอื้อนล่ะ
บ่
แม่น
อืม
คือเก้าสิบ เก้าสิบองศาแล้ว
ฟังข่าวบ่
แม่น
ฟังวิทยุบ่
บ่มีถูกพังก็จะเว้า
มีมันยังพังครับ
อ๋อยันว่ายันว่าฟัง
พังก็จะเว้านำโทรศัพท์นั่นแหละ
อืม
อย่างก็มีอย่างเอ้ยให้หมอไป หมอไป หมอไป
<laughs>
มันย่าน
ย่านได้บ่กล้าได้บ่เคยเห็นเนาะ
นี่
<laughs>
แต่ปีกายพุ่น
นอน แม่น มาบางนึงนี่เด้บางอาทิตย์ก่อนน่ะเนาะ เข้ามาอยู่กับบ่จอยเนาะ
เออ
เออ
เข้ามาอยู่อาทิตย์ก่อนน่ะมาพอแต่เมียเจ้าบ่ได้พอเจ้า
เราบ่เพิ่นมาเข้ามาตลอดบ่ย่านได้เข้าไปเฉย
บ่
โดย
อืม
อยู่ว่าเพิ่นบ่เคยเงาย่าน
อืม
ลุกไปลุกลุกนั่งมองเขามองมา ลุกนั่งเลย
ใครจะล็อกขึ้นเฮือนลงเฮือนได้แล้วบัดนี้เนาะ
แม่น
ระวัง
เป็น
ระวังแต่ตกนั่นแหละ
อืม มันขึ้นได้ลงได้ใครอยู่มันบ่สูงปานใดต่ำๆบางหันจังว่านะ
ต่ำ เรื่องต่ำมันก็ตายคือเก่าแหล้วคนนะ
อืม
อืม
เคยขึ้นได้ลงได้แล้ว
อืม จักปีแล้วก็
ปี แปดเดือน
ปีแปดเดือน
แม่น
โอ้ ก็สองสามปีก็สำบายแล้ว
เพิ่นเที่ยวนี้ก็หายมีอย่างกินแล้วก็แอบ
เบ้าแล้วบ่นี่เบ้าได้แล้วบ่นี่
เห็นเห็นว่าเห็นปะแล้ว
เรียนเบ้าแล้ว
แม่น
จะออกแม่แล้ว
<laughs>
เขาไม่อย่างกินแล้วก็ให้ค่ะ
อืม อยากกินหยัง
มันเคย กินเป็นเลย
ฮะ อยากกินหยัง
บอกว่าไปไป บอกดู
อยากกินหยังบอกไหม บอกก่อน
เพิ่นบอกว่าแล้วเพิ่นยาน
<laughs> อืม คนนี่คือสิตกก็แต่รุ่นเดียวกันพุ่นแน่เบิ่งนี่เนาะ
แม่น
แม่น
เบิ่งดินเบิ่งหยังเบิ่งนั่น ตกมื้อเช้ามื้อคืนนี่ก็คือสิบ่แฮง
บ่แห้งคำแห้ง
พอดีดินได้
คำแห้งน้ำล้นเลย ตามไหนา
อืม บัดให้นาเจ้านาน้ำดุมนี่มันบ่ได้เพิ่นบ่ได้ลำเลยเนาะเป็นนาเหือเลยเนาะ
เป็นนาเหือหลายปีแล้ว
เออ
เข้าเช้ากว่าปีแล้ว แต่ผู้ขาแต่น้อยๆ
อืม ไผจะทางให้เจ้าแถวนี้ไผ
โอ้ยงุมทางเฮ็ดเองเฮ็ดเองแหละ
บ่
แม่นงุม
มือมันไหนมีแต่
อืม
พันจะได้ก็มือพัด
อืม
เฮ็ดไปตัวเฮ็ดได้เฮ็ดไป
อืมพานนมือตัวเองพุ่นนะเนาะ
แม่น
เออ
พัดยังไม่ยอมเฮ็ดยังอยากเฮ็ดอีกแล้ว
อืม
เดี๋ยวให้มันแปลนหั้นนะ
อันนี้แหละ
อย่าให้มันเป็น
แม่น
พุ่นนะหมอน้อยนี่ใหญ่พุ่นนะเนาะ ตัวใหญ่พุ่นนะจังได้เฮ็ดนานี่
แม่นแล้ว
อืม เพื่อสีนั่นบ่แม่นง่ายพี่น้อง
เพื่อสิเพิ่นใหญ่ไปง่ายได้
แม่นหั้นแหละ เลี้ยงลูกนี่เพื่อสิใหญ่
โดย
บ่ได้แม่นของง่าย
เป็นทุกข์ช้ำน้องเอ้ยไม่ว่าสิว่ามันใหญ่อยู่ ธรรมดานี่ก็เพื่อสิใหญ่
<laughs>
จะไม่ใหญ่ท่านทำนี่เทวดาเบิ่งช่อย
อืม <laughs> เพื่อสินั่นเนาะ
เทวดาเพิ่นเบิ่งช่อยอือโดย เทวดาเพิ่น ลงมาทางฟ้าเบิ่งช่อย ใหญ่ซำนี้
ดีแล้วมีผู้ปากผู้เว้างอมแงมนำอีก
แม่น
นั่น ใครอยู่มันมันอยู่นอกพี่มันบ่ใกล้ร้านคงร้านค้า
แม่น
ทำใกล้ร้านค้าเนี่ยแฮงสิบ่ให้เว้า
ว่า แม่น ให้เหมาะแล้วสิ
มัน มันอยู่ในมันอยู่ป่าพี่เขามันบ่ฮู้จัก
นี่คือ
คำเฮาพาเข้าไปโดนๆเข้าไปเทื่อหนึ่งเนาะ
บ่พามันก็จูงพ่อแม่ไปป้าแม่ป้าพ่อ
โดย
<laughs> จูงไปแล้วบ่
จูงไปโลด
จูงอะไร
เออ อืม
บางคนสิบ่เข้าใจหั้นนะเพราะว่าพ่อแม่จูงพาเมื่อ
อืม อืม
อืม เกะจ้ะ
อืม
กินขนมน้ำแบบบอกว่า
อยากกินนมบ่กินบ่นม
นะ
ฮะ กินบ่
กินสิลูก
กินนมบ่ลูก กินบ่
กินสิบอกแม่
ไม่ทำนะ
<laughs> ย่านเลย
ก็พ่อแม่ก็ประทานฮะฮะ
<laughs>
กินนมบ่ลูก เฮ้ย
อืม
เฮ้ยนะเป็นยา เป็นบ่เคยเห็น เห็นแต่เตียงนอนรถ
ของแนวคนบ่ได้กัน เคยเล่นน้ำคนหลายเนาะ
แม่น
แม่น
ไปบัดไปน้ำเจ้าชุมเจ้าไปนวดไปยังได้จ้ะ
มันจะพัวไป บ่ได้ไป
บ่ได้ไปน้ำบ่ผู้น้อย
บ่บ่ได้ไป
บ่
โอ
มีแต่เฮามีแต่เฮาอยู่
้
มีแต่แม่เอา
เที่ยง
อืม
มีแต่เพิ่นไป
เลย โอ้อันชุมเจ้าเอาอยู่เที่ยงไหนยาเนาะ
โดย
อืม
โอ้ อืม
มันก็แดดมาอีกเลยดิ
แดดแล้วฮะบัดแดดที่ไหนเดียวเห็นแบบลางๆอยู่เนาะ
แม่น
อืม
แค่มาออกก็บ่ถึงแล้วเลยนะ
บ่
โดยไปไปได้มันลาย
หากแต่ว่าเบิ่งคนนี่ เบิ่งบ่ออกว่าไผเป็นไผนี่ เบิ่งบ่ออกบ่
บ่ออก
มีแต่ว่าฮู้แต่ว่าเป็นเงาซื่อ
โดย
อืม แปลว่าคนนำบ้านนี่ฮู้จักจื้อเชียงปากบ่
ที่เขียนปากเขา
ใช้จีเชียงปากเขาแล้ว
อ๋อ
ผู้นั้นผู้นี้
อืม แบบว่าอันคนนำบ้านนำหยังนี่เนาะ
แม่น
กินนมบ่ลูก
อืม
กินบ่ ชุไป กินนมบ่บ่ ไป ไป มันบ่ปากบ่ตีนอยู่
อืม
ทีนี้มันว่าเว้เว้ ตอนน้องบ่ได้มา
บ่ได้มีอันรถลงมาขายขนมขนิมบ่ทาง
บ่
บ่เขาบ่เคยมา
โอ้มันนั่นอยู่โชคดีเนาะ
มัน
มันเขาคิดว่ามันบ่มีที่หลายเตียงเด้
อยู่ มันอยู่ในพุ่น
มันอยู่ใน ว่าบัดเตียงเตียงในพุ่นคนหลายอยู่บ่ฉันเตียงใน
ลายก็ลูกหลานเขา
ลูกหลานเขาลูกเขา
อืมบัดเขาอยากได้หยังก็เขาขี่รถเข้าไปรถเนาะ
แม่
เดียว คือว่านะพี่น้อง มันหลาย อ่า โชคดี มันอยู่ป่าบางเทื่อเขาก็คิดว่า บ่แม่นว่าเฮาสิอยู่ประจำเนาะ
เลย
แม่น
เขาคิดว่าอันนั่นน่ะซื่อ เลย เขาเลยบ่เข้ามาคำผู้ใดบ่ฮู้จักนี่ บ่ได้นั่นเด้นี่ บ่จักว่าเป็นเฮือนนอนประจำยามแล้งยามฝนเด้อเด้นี่
เลย
เขาบ่เคยเข้ามาทางพี่ใดเพิ่นก็ต้องเพิ่น
เนาะ
เขาบ่เคยมาแต่
อืม หากผมนี่บ่ทรงคือทรงสินานยาวซ้ำข่อยเบิ่ง
แม่น ไอ้ตัดไอ้ตัดหากะนี่
ผมหน่อย ตัดแต่เทื่อนี่
มันหลายเทื่อแล้ว
ฮะ
เสียเทื่อแล้ว
ตัดเรื่อยไปจัก
ตัดเรื่อยๆ
ตัดยังเรื่อยแท้มันเป็นผู้หญิงบ่แม่นบ่
เป็นผู้หญิงทำไม
พี่ยิง
ฮะ
นี่มัน
พี่ยิงอะไรผม
ฮะ
ผมมันนี่ไม่คือเอา
ตัดคือผู้ชายเด้คำผู้ใดเบิ่งเบิ่งเบิ่งบ่นั่นว่าเป็นผู้ชายเด้นี่เนาะครับ
<laughs>
ฮะ
ห้าม
นั่นน่ะ <laughs> เนาะ
ห้าม
ชื่อหยังก็ลืมนะ
นั่นเรื่อง
น้องดาวเรืองนี่
เลย
จงยาวๆเลยว่าเป็นผู้หญิงบ่
เลย ตัดอันนี้มันยาวๆนี่มาตัดแล้วมันยาวเลย
อืม <laughs>
พี่น่าเห็นรถป่ะบางทีเห็นรถแล้วแล่นขึ้นมาบ่
เออ เห็นรถรถเล่นเผาเล่นขึ้นมาเลยย่าน อืม แน่สิบ่กล้าแน่สิบ่ไปน้ำคนง่ายหรอกแบบนี้ย่านเด้คนป่าบ่
เลย เลย
มีแต่ป่า ฮะ
อืออือ
มอง
เอาบ่เงินซื้อนมนี่ ฮะ เอาบ่
ถูกเลย ถ้าถึงเอาไว้
กินยาก
บ่ได้ซื้อขนมเข้ามาซ้ำบ่าวก็ยันบ่าวมาบ่พอปกติลางเทื่อก็บ่พอได้เข้ามา เอาจะเอาให้เอาสามพันนะ
ขัดยาวไว้
กินยาเลย
ฮะ
ถูก
เอามาย่างมา
ถูก
นี่
กินยาค่ะกิน
อันนี้นี่
หาย่างมาเอา
ยา กินยาถูก
อันนี้ ไว้
ถูกยาวไว้
กินยาไปเอาไปนะ
มาเอา
กินยาไป
ไว้เบาให้เอา ไหนลูก
เอาไหม นุ่มเอาไหมเอาซื้อนุ่มไหม
เอาเลย
อาเจ้าให้เรา แล้วอันนั้น พี่น้องเนาะ <laughs> ย่านเด้อ จื้อเด้อใบนั่นใบนี้เด้อจื้อเด้อจังหน่อยเด้อ ยังบ่จักหยังดอกช้ำนี่ยังน้อยอยู่เนาะ
โดย
ยังบ่จักหยังเนาะมาจุมเจ้าเลยเฮ็ดไรเฮ็ดไรจังฮู้ว่าใบเท่านั้นใบเท่านี้
อ่ามีคนบอกนะ
เออ
มีคนบอก
ยันว่าเฮาเฮียนมาเนี่ยยันว่าเฮาจับเฮาหยัง
เฮา เฮา สมมุติเฮาเอาเฮาไปยังไปซื้อนี่เงินเจ้านี่ใบแสนเด้อนี่เงินเจ้าใบเช้าเด้อ
อืมเบิ่งมันขาดเด้อลูกเด้อมันขาดเพิ่นมาเอาได้เบิ่งเด้อ
โดย
พี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อนผิดพลาดกันได้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยคือผลสิตกแล้วบัด แจ้งไปคือเก่าพี่น้องเนาะ
แม่น
เออโอ้ คึมมาแวะเวียนเข้ามาอ่าเยี่ยมมายามทางครอบครัวของบ่อซิงพี่น้องเลย กับเอื้อยวันเนาะ ยัง อ่าอยู่กลางป่ากลางดอนพี่น้องเนาะ ส่วนหลายก็บ่ค่อยมีคนเข้ามาดอกพี่น้องโดนๆเข้ามาเทื่อเนาะเพียงเนาะ คลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพี่น้องเอ้ย
มีแต่น้องเข้ามา
กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดคุยคนเนาะ